ผมวันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับผมเหรียญหล่อพุทธเจ้าขี่ครุฑเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับผมนี่มาทั้งกล่องเลยนะครับนี่งามๆเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นยันเกาะเพชรนะครับผมเหรียญนี้ออกเนื่องจากหลวงพ่ออายุครบ7รอบนะครับ84ปีนะครับ ปีพ.ศ. 2534นะครับผมเหรียญนี้ออกครับสำหรับเหรียญขี่ครุฑนี่ผมก็เพิ่งได้มานะครับผมถ้าใครดูใน stream นะครับผมก็จะเห็นนะครับผมได้มาไม่แพงนะครับผม ปัจจุบันนี้หายากนะครับ นี่นะครับเนื้อเงินนะครับหายากครับผมระวังของปลอมด้วยนะครับผมปัจจุบันนี้ของปลอมทำออกมาเยอะนะครับพอพาหลวงพ่อเชิญนี่ค่อยๆหมดจากตลาดไปนะครับผม ครับสำหรับพุทธคุณของเหรียญนี้นะครับผมก็จะดีทางพวกมหาอำนาจครับรับราชการนะครับทหารตำรวจนี่ ผู้ที่มีปกครองคนเยอะๆนะครับผมต้องใช้เหรียญนี้เลยนะครับผมถือว่าดีมากเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมสามารถกันพวกสัตว์มีพิษครับพวกงูพวกตะขาบได้นะครับผม ครับสำหรับหลวงพ่อเชิญนี่ก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมนี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่แหละครับเก็บได้เก็บเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเจอนะครับผม หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่นะครับ ใช้แทนกันได้นะครับใช้แทนหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขอบคุณครับ